โอเคผมก็วันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้าใหม่นะผมเป็นกิจกรรมนะครับรวมชุดสุดฮิตลดราคาสุดปังนะทุกคนก็วันนี้มีกี่โอ้โหชุดเยอะแยะมากมายเลยทุกคนก็จะเป็นแบบไหนจะมาแบบไหนนะผมบทเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันดีกว่าครับทุกคนไปดูครับ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab?
โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมไปดูทุกคนกันด้วยนะก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะผมซึ่งวันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้าใหม่นะผมเป็นกิจกรรมที่แบบว่า เขาเรียกอะไรเป็นของเก่านะผมที่กลับมาใหม่นั่นเองนะผมก็ จะเป็นอะไรไหมจะมา โอเคจะเป็นยังไงนะผมจะมาแบบไหนแล้วก็จะหมดเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมก็จะไปดูนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ต่อไปด้วยนะทุกคนนะโอเคไป ดึกแล้ว เสียงแบบว่านะ โอเคผมก็นี่ครับผมเป็นกิจกรรมนะครับรวมชุดสุดฮิตลดราคาสุดปังนะทุกคนก็กิจกรรม จะมาตั้งแต่วันที่ 14 มกราคมถึงวันที่ 26 มกราคมนะครับผมก็ มาหลายวันเลยนะทุกคนก็ไป กดเข้าไปดูครับผมก็อ๋อจะมาเป็นร้านค้าลดราคานะผมรับสิทธิ์นะผมร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองนะครับผมก็ไปกดรับสิทธิ์เลยครับทุกคนนะ ไปฮะ โอเคครับผมพี่ได้ 84% น้องๆนะผมได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนพี่จะได้รู้ว่าน้องๆได้เท่าไหร่นะครับทุกคนนะโอเค ก็พี่ได้ 84% นะผมสำหรับไอชุดบอนซี่นี้พี่ก็มีแล้วนะครับผมชุดนี้ก็มีแล้วนะครับ ก็คือนะผมกิจกรรมนะผมในการเล่นครั้งนี้ผมก็จะเป็นการที่แบบว่าซื้ออันนี้นะครับผม ซื้อของในอันนี้นะครับผมก็จะ แล้วมาเลือกซื้ออันนี้ได้ในราคา 319 เพชรนะครับผม ก็คือนะครับผมเติม ใช้เพชรข้างล่างนะครับ120 เพชรจะแลกซื้ออันนี้ได้ในราคา 319 เพชรนะครับทุกคน แต่ว่าพี่มีแล้วนะผมพี่ก็จะหาอันที่แบบพี่ดูเนี่ยผมที่แบบว่ามันคุ้มอ่ะ คือสำหรับกิจกรรมนี้พี่ว่ามันคุ้มนะทุกคนอยากได้ไอ้กิจกรรมอันไหนก็พี่คิดว่าจัดเลยนี่ครับผมง่ายๆนะครับ ชุดนี้หมวกไอหัวเท่นะครับเดี๋ยวจัดเลยนะผม โอเคอันนี้นะครับผม ชุดออร์แกนิกพี่ยังไม่มีพี่จัดเลยแล้วกันนะครับนี่159เพชรโคตรตึงทุกคนโคตรคุ้มอ่ะ นะครับแล้วก็อันนี้239เพชรครับผมพี่จัด พี่ชอบหัวมันนะครับเท่นะ แล้วก็นะครับสำหรับไอ้พวก อันเนี้ย EVO อ่ะพวก อัพปืนน่ะทุกคนพี่ว่าสุ่มไปเลยครับผม ยังไงมันโอเคอยู่แล้วนะครับทุกคน โอเค ก็เอาอันนี้โทเค็นกลางโทเค็นกลางก็ซื้อครับ ใครมีเพชรเท่าไหร่ใครมีเพชรบอกว่าก็ซื้อเอาไว้นะพี่ว่ามันโอเคเลยนะครับผมบัตร Lucky Royale 9อันเหมาครับ Hyper Book นะครับอันนี้ แล้วก็จะมี โอเคซื้อหมดแล้วนะครับผมไม่มีอะไรที่จะซื้อแล้วนะครับ โอเค เบอร์เกอร์ แว่นตา โอเคก็ใช้ครบแล้วก็ซื้อพวกนี้ได้นะผมแต่ว่าพี่มีแล้วก็ไม่เอานะครับ แล้วก็เป็นชุดกะลาสีกะลาสีพี่ก็มีแล้วชุดนี้ก็มีแล้วนะไออันนี้พี่ยังไม่มีนี่หว่าเอ้ยเดี๋ยวซื้อเลยนะครับ159โอ้โหโคตรคุ้มอ่ะทุกคน นะครับ โทเค็นปืนนะครับเอา โอเคเดี๋ยวค่อยไปเปิดครับผม นี่ก็เอา เนี่ย บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับซื้อโอ้โห ซื้อได้สูงสุด4ใบอ่ะทุกคน72เพชรรออะไรซื้อครับ เดี๋ยวพันกว่าเพชรเองเหรอ เอ้ยอันนี้ชุดใหม่หรือเปล่าเนี่ยอันนี้เป็นชุดใหม่นะครับทุกคน ชุดมันก็เท่อยู่นะ ซื้อไหมซื้อไหม หมดเพชรแน่ โอเคนะพี่ซื้อมาก็หมดแล้วนะครับทุกคน ชึบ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 79เพชรครับผมเอาไหม อันนี้เอา ซื้อเลยครับ โอเค อันนี้79เอาไหมเอาซื้อนะครับ <laughs> แล้วคุณซื้อหมดเนี่ยแค่นั้นแหละนะผมก็อันนี้159ซื้อโอเค ประมาณนี้ครับทุกคน ก็หมดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคน คือพี่กิจกรรมนี้พี่น่าจะแนะนำให้ทุกคนได้ซื้อได้อะไรกันนะครับทุกคนพี่ว่ามันคุ้มมากๆเลยนะครับผมตามนั้นเนาะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้เนาะ หมดไปก็อันนี้ก็มีแล้วนะครับ อันนี้ก็มียังวะไม่รู้อะไม่เอา นะครับผมก็พี่หมดไปก็ หมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆ <laughs> เหมาหมดเลยอะนะครับประมาณนั้นนะทุกคนพี่ว่ากิจกรรมนี้คุ้มนะผมก็ใครหมดเท่าไหร่นะผมเอาอะไรกันบ้างนะผมได้กี่เปอร์เซ็นต์คอมเมนต์กันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนี่ก็ bye bye ครับทุกคนสวัสดีนะครับผมขอให้ทุกคนไม่เกลือขอให้ลดราคาเยอะๆนะทุกคน bye bye ครับ